สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มก็มีสาระน่ารู้นะคะ มาฝากลูกเพจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาในเรื่องของนะคะ ใช้สัญญาณไฟอย่างไรนะคะ เมื่อต้องขับรถลุยฝนนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของหน้าฝนนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยเราก็กำลังน้ำท่วมเลยนะคะ ก็เลยนำสาระน่ารู้ตรงนี้นะคะ มาฝากลูกเพจกันนะคะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันในคลิปเลยค่ะ
1นะคะเปิดไฟหน้านะคะก็ช่วยให้เห็นเส้นทางนะคะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะก็เวลาท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะรถคันอื่นเห็นรถเรานะคะจากระยะไกลๆได้นั่นเองนะคะ2นะคะเปิดไฟตัดหมอกนะคะก็ช่วยลดการสะท้อนของไฟหน้ารถกับพื้นถนนนะคะก็เวลาขับรถกลางคืนนะคะที่มีฝนตกหรือมีถนนมีน้ำขังนั่นเอง3นะคะไม่เปิดไฟหรี่นะคะเพราะว่าแสงไฟนะคะสว่างไม่เพียงพอนะคะทำให้มองเห็น ทางไม่ชัดเจนนะคะก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเอง 4นะคะไม่เปิดไฟสูงนะคะเพราะแสงไฟนะคะจะสะท้อนกับน้ำนะคะทำให้คนขับรถสวนทางมานะคะตาพร่ามัวได้นั่นเอง 5นะคะไม่เปิดไฟกระพริบนะคะเพราะจะทำให้ไม่มีไฟเลี้ยวใช้นะคะและอาจสร้างความเข้าใจผิดนะคะให้กับผู้ร่วมทางด้วยนะคะ และ6นะคะเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้านะคะก็เมื่อต้องการนะคะเปลี่ยนช่องเดินรถนะคะก็ควรที่จะเปิดไฟเลี้ยวนะคะให้สัญญาณ ล่วงหน้านะคะในระยะที่ไม่ต่ำกว่า60 เมตรเลยทีเดียว ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือใช้สัญญาณไฟอย่างไรนะคะเมื่อต้องขับรถลุยฝนนะคะที่ส้มนำมาฝากกันนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้นะคะที่ส้มได้นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็คลิปหน้านะคะส้มจะมีสาระน่ารู้นะคะอะไรมาฝากลูกเพจอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ